สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ RYUKA นะครับ RK 150 นะฮะ คันเล็กๆนะครับคันนี้คันไม่ใหญ่มาก ตัวรถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม โดยรวมสวยสะอาดมากนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานเลย ดูท่อนะครับเดิมๆนะครับ ออก3เท่ๆนะครับ ไม่เหมือนใครเลย ทรงประมาณนี้นะครับ ชุดสีนะครับสวยนะฮะสีสดๆอาจจะมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้างนะฮะ ดูเลขไมล์กัน คันนี้ไมล์วิ่งมา 17,000 โลนะครับผมตัวเครื่องยนต์นะครับเงียบมากนะฮะ ไม่มีดังไม่มีควันนะครับ ซื้อไปก็ขับขี่ใช้งานได้เลย ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะฮะคันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ 19,900 บาทนะมีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนนะครับ มาได้เลยครับ